สวัสดีครับ วันนี้จะชวนมาทำขนมอีกแล้วนะครับ ขนมใส่ไส้ละลายน้ำตาลมะพร้าวนะครับ วันนี้นะครับน้ำตาลมะพร้าวละลายดีแล้วนะครับ ใส่มะพร้าวขูดลงไปนะครับ ผัดให้เข้ากันเลย เดี๋ยวเราเอาแค่นี้นะ มาทำการปั้นก็จะลูกสักประมาณเท่านี้นะครับ อบควันเทียนเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีนะครับ แป้งข้าวเหนียวสีขาวนะครับ ผมใช้ ร้อย กรัม แป้งข้าวเหนียวดำ สามสิบ กรัม ผสมสองอย่างให้เข้ากันก่อนนะครับ ใส่น้ำสะอาดลงไปนะครับ ก็ใช้มือนวดได้เลยนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ แรปกันลมไว้นะครับ แป้งถั่วเขียว แป้งข้าวเจ้า ละลายแป้งกับน้ำก่อนนะครับ เคี่ยวกะทิกันนะครับ เริ่มเดือดแล้วนะครับ ใส่น้ำตาลทรายลงไป ตามด้วยเกลือนะครับ ละลายดีแล้วนะครับ ใส่แป้งที่ผสมไว้เมื่อกี้นะครับ ค่อยๆใส่ไป แล้วก็คนไปเรื่อยๆเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตัวขนมนะครับมีความหอมหวานนะครับ มันกลิ่นมะพร้าวหอมมากๆนะครับ กะทิมีความมันนะครับ หวานๆเค็มๆ รสชาติตัดกันกำลังดีเลยครับ ลองฝึกทำดูครับ ทำขายสร้างรายได้กันครับ